อาเซียนมีโจทย์ร่วมกันในหลาย ๆ เรื่องนะคะที่ต้องหาทางออกร่วมกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องทะเลจีนใต้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์ และเกี่ยวกับอาเซียนหลาย ๆ ประเทศ หนึ่งในนั้นก็คือมาเลเซียค่ะ ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
Asean Connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับทะเลจีนใต้ค่ะ แต่ว่าจะเจาะจงไปที่ประเด็นที่กำลังเจรจากันอยู่นะคะ ระหว่างประเทศจีนและมาเลเซียค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม Asean Connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ อาจารย์เวลาพูดถึงเรื่องทะเลจีนใต้อะเราจะได้ยินเวียดนามได้ยินฟิลิปปินส์ได้ยินญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ค่อย
ไต้หวัน
ไต้หวัน แต่ว่าไม่ค่อยได้ยินไปถึงมาเลเซียนะคะอาจารย์
จริงๆมาเลเซียฟิลิปปินส์นี่ก็เกี่ยวข้องหมดเลยจริงๆในประเทศอาเซียนเนี่ยคุณทิวลิปมี8ประเทศอาเซียนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ทะเลจีนใต้นะครับที่จีนเคลมว่าเป็นของเขาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
Nine Dash Line 9 เส้นประ
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้ก็คือโครงการที่เรียกว่า Kasawari
ค่ะ
Kasawari นี่เป็นโครงการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในทะเลจีนใต้บริเวณรัฐสลาวัก ในจังหวัดบินตูลูซึ่งห่างออกไปชายฝั่งทะเล ของจังหวัดนี้นะครับประมาณสัก200กิโล แผนของโครงการนี้ปีนี้จะต้องเอาก๊าซขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
แต่จีนไม่พอใจเพราะว่าภายใต้ทะเลจีนใต้เนี่ยจีนบอกว่า90พื้นที่ 90% น่ะเป็นของเขาโครงการ Kasawari ก็เป็นโครงการที่ขุดเจาะก๊าซธรรมชาติซึ่งใช้นวัตกรรมค่อนข้างสูงก็คือว่าที่ กับดักก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อมาใช้ในอุตสาหกรรมของมาเลเซียมาส่งออกไปในญี่ปุ่นส่งออกไปในเกาหลีใต้แต่จีนไม่พอใจ
ค่ะ
ประเด็นนี้ Kasawari เป็นหนึ่งประเด็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศอาเซียนและผมคิดว่ามันเป็นประเด็นร่วมของอาเซียนนะ
ค่ะ
อันนี้เราพูดถึงความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์นี่คือหนึ่งใน geopolitical tension เลย เพราะ 8ประเทศที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
แต่อาเซียนเนี่ยนะครับคุณทิวลิปมีการแก้ปัญหาในเกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่าง
แก้หรือไม่แก้เลยอาจารย์ ได้แก้ด้วยเหรอ
แก้ก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าอย่างเช่นมาเลเซียผมเปรียบเทียบมาเลเซียกับเวียดนามนะ
ค่ะ
ทั้งสองประเทศก็มองว่านี่คือ น่านน้ำของเขาทั้งสองประเทศนั่นแหละที่เขาสามารถจะไป ทำเรื่องเศรษฐกิจได้หมดนะ
ค่ะ
โอเคเหมือนกันแต่เวลาการแก้ปัญหาเนี่ยของมาเลเซียในกรณีนี้เนี่ย Kasawari เนี่ยมาเลเซียบอกขอเจรจากับประเทศจีน
อืม
เหตุผลก็คงเป็นเพราะว่าประเทศจีนเป็นนักลงทุนรายใหญ่ในมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทาง
ค่ะ
รถไฟนะอุตสาหกรรมแต่ถ้าขยับไปในเวียดนามฮะคุณทิวลิปครับเวียดนามบอกฉันปะทะเลยฉันตอบโต้
อืม
เวียดนามไม่เจรจานะ
ค่ะ
ประเด็นที่3ของมาเลเซียเกิดประเด็นแบบนี้มาเลเซียบอกขอให้อาเซียนมาช่วยหน่อย
ค่ะ
อาเซียนมาช่วยเจรจาหน่อยแต่ของเวียดนามเนี่ยอาเซียนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอาเซียนในการเข้าไปเจรจากรณีทะเลจีนใต้เท่าไหร่เวียดนามจะใช้ประเทศนอกอาเซียนมหาอำนาจนอกอาเซียนก็คือสหรัฐอเมริกามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Secretary of State นะแอนโทนีบลิงเกนของสหรัฐอเมริการัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาไปเยือนเวียดนาม
ค่ะ
แน่นอนที่สุดครับคุยกันหลายเรื่องแหละหนึ่งในนั้นก็เรื่อง security ความมั่นคงหนึ่งใน security ก็คือเรื่องของ South China Sea ก็คือทะเลจีนใต้เห็นไหมฮะการแก้ปัญหาของอาเซียนเกี่ยวกับทะเลจีนใต้ในด้านเศรษฐกิจมีความแตกต่างกัน
จริงๆแล้วในการรวมตัวกันเนี่ยมันน่าจะสร้างอำนาจต่อรองได้มากกว่าไหมคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็ตามอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องอาเซียนต้องเอาตัวอย่างของยุโรปอ่ะแต่อาจจะไม่ถึงว่าต้องมี currency เดียวกันสกุลเงินเดียวกันนะแต่ว่าความเป็นปึกแผ่นเหนียวแน่นในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องความมั่นคงนะในเรื่องของกิจการภายในของอาเซียนเนี่ยจะต้องปรับปรุงมากกว่านี้อาเซียนจึงจะขยับเข้าไปเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ภูมิภาคมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นอาเซียนจะต้องถึงเวลาแล้วจะต้องมานั่งคุยว่ากฎระเบียบกติกาต่างๆเนี่ยเราจะต้องปรับยังไงภายใต้สิ่งที่เกิดเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตนะฮะภายใต้จีนเข้ามาในอาเซียน
อืม
สหรัฐนะฮะทั้งพันธมิตรนะอินโดแปซิฟิกที่เข้ามาในอาเซียนเนี่ย geopolitical tension ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์มันมีผลมากขนาดนี้อาเซียนจะยังไง
แต่ ค่ะ แต่พูดถึงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับจีนเนี่ยเสียงในอาเซียนมักจะแตกนะคะอาจารย์
อาเซียนจะ แตกเพราะว่าจีนเข้าไปเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะมาก กรณีของเวียดนามกรณีมาเลเซียเวียดนามเนี่ยจีนไม่ได้เข้าไปเวียดนามพึ่งจีนในแง่ของตลาดเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ มาเลเซียพึ่งจีนในหลายๆมิตินะครับทั้งตลาดทั้งการลงทุนนะในอุตสาหกรรมการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานการลงทุนในรถไฟการลงทุนในธุรกิจเยอะมากกว่าเวียดนามเยอะเพราะฉะนั้นเวียดนามจึงไปหันไปพึ่งพิงสหรัฐหันไปพึ่งพิงยุโรปมากกว่าที่จะพึ่งพิงจีน
เป็นอีกประเด็นที่ชี้ให้เห็นว่าการรวมตัวกันของอาเซียนจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกบ่อยๆว่าอาจจะต้องทบทวนกันนิดนึง
ใช่นะเป็นมันหลายเรื่องเลยนะวันนี้เนี่ยเรื่องเมียนมาเนี่ยเราแก้ไม่ได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความแตกแยกในอาเซียนด้วยนะมุมมองมิติความคิดหลักการของแต่ละประเทศมันแตกต่างกันเมียนมาเลยแทนที่จะเข้าไปช่วยเมียนมาให้เกิดความสงบให้เกิดการเดินไปข้างหน้าเนี่ยเมียนมาเลยก้าวเข้าไปไม่ได้ ถึงบนเส้นทางในสิ่งที่หลายๆประเทศอยากจะเห็นนะเมียนมาก็ยังวุ่นวายกันเหมือนเดิมหนึ่งในนั้นก็เป็นว่าทิศทางของอาเซียนในแต่ละประเทศเนี่ยมุมมองปัญหาหนึ่งปัญหาของประเทศในอาเซียนมันมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ทะเลจีนใต้ก็เป็นอีกหนึ่ง Kasawari ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น political tension ตรงเนี้ยผมคิดว่าอาจจะเป็นระเบิดเวลาก็ได้นะคุณทิวลิป
อืมค่ะ
นะว่าจะเอาอาเซียนจะเอายังไงแต่ถ้าอาเซียนคำนึงเรื่องผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่ อาจจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของอาเซียนทั้งหมดองค์รวมทั้งหมดไม่ใช่คำนึงแต่ผลประโยชน์เศรษฐกิจแต่ว่าแยกกัน
ค่ะ อืม
มันไม่ถึงฝั่งถึงเป้าหมายที่อาเซียนตั้งใจอยากให้เป็นก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะพออาจารย์บอกว่าอาจจะไม่ถึงเป้าหมายนี่อาจจะต้องกลับมาดูกันนิดนึงนะคะว่าแล้วเป้าหมายจริงๆที่เรามารวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยเพื่ออะไรนะคะและสิ่งที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยจะบรรลุเป้าหมายนั้นหรือเปล่านะคะและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ